กูไป
มีหมดไงหมดตรงแดกสีอย่างนั้นนะ
กูยืม กูยืม
กูก็
เงินล้านอยู่ไอ้เหี้ย
สรุปอยากเล่นเปล่าถ้าเล่นกูจะได้ลองโหลด
อ๋อแน่นอนกูอยากเล่นอยู่แล้วคืนนี้เลยปะล่ะเนี่ย
เพราะ กูโหลดนาน
ตอนไหนใช่ไหม
กูโหลดนานกูโหลดนานคืนนี้น่าจะยังไม่ได้เฮียต้องให้บุ๊กเออคืนนี้กะจะรีโต้คอมพานีคืนนึง หลังจากนั้นก็น่าจะเล่นกันได้อยู่
หรือว่าต้อง หรือว่าต้องให้บุ๊กแชร์เน็ตมาให้
แต่คือหน้าไอเลยก็ไม่อยู่ในอาทิตย์หน้าตั้งแต่
แค่นี้
ไอ้พร้อม
อาทิตย์หน้า
ไอ้เหี้ยไอ้ไซรัสมันมีคาริต้าแบ็กสเปียร์ด้วยอะ
อ่า อ่ะมันมีได้ไงอะ
ไม่รู้
เออว่ะเดี๋ยวเราขอถามคำนี้ก่อนดีกว่า
วาซัน
ปกติเวลาเราเล่นเล่นเกมอะไรเงี้ยมันมีจุดหมายไหม
หนีดีกว่า
จุดหมายของมันอะที่มันอยากเล่นอะ
นบ
กูจะเป็นเซียน medic ให้ดูเฮ้ย
เชีย
เดี๋ยวกูดูเงินกูก่อนว่ากูจะซื้อหมวกชัวร์ๆได้เปล่า
เนี่ย
มันดี
ชอบ medic มากเลยอะชุดแม่งเท่เลยอะ ถ้าสนใจผมก็ บอกได้นะ
ไม่บอก
อืม
ไม่บอกไม่บอกไม่
ไม่บอก
บอก
โอเค
สบายจังเลยไม่มีป่าฝั่งนู้นมาแก๊งกูมันรู้แต่แน่ว่ากูต่อยมันแรงกว่า
เหี้ย
แล้วปกติเวลาเต้เล่น Overwatch เนี่ย
ทำไม
เป้เล่นตัวเลยวะ
อ่าไอตัวอะไรวะพี่ป๊อป
ตอนนี้มันเพิ่งเล่นไอ้นี่มันติดใจมอยล่า
ไม่
ดูดสัตว์ ดูดแบบ
มว
อ๋อไม่ล่า
ดูดเที่ย
ยล่าตัวไหนวะคุณจำชื่อไม่ได้
ไอตัวไอ
ตัวมือซ้ายฮิวมือขวา
ไอตัวดูดอะ
damage มั้งสักอย่างกูจำไม่ได้
เออใช่มือขวาดูด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มือขวามี
โอเคอ๋อนึกออกแล้ว
แค่มึงเล็งคอร์สแฮร์ตรงอะ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าเปรมจะเป็นไพโลคนหนึ่งอะ
เออ
เฮียเมนไพโล
จริงอะไรอย่างนี้
ไม่ไปเลย
สุกสัตว์แบบเฮียกูแบบไม่ต้องทำเฮียอะไรนอกจากแบบว่าดูดอย่างเดียวไม่ต้องยิง
ใช่ตัวมันเก่งไม่ล่า
เออแต่ไพโลเป้น่าจะชอบอยู่เพราะว่าแบบมันเป็นตัวละครที่แบบไม่ต้องเก่งก็เล่นได้อะ
เออ
ขอแค่มึงรู้ game sense ก็พอขอแค่มี game sense สักนิดหน่อยอะไพโลก็สู้ได้เลย
ไฮรีสกิลเพย์
กูชอบ
เฮียกูโดนทีเดียวขี้กูไหลเลยอะไอ้เฮียแรงเกินไอ้เหี้ย
แต่ แตกวันนั้นเวลานุกตายเลย
จริงเนิร์ฟบ้างก็ดีนะไอ้เหี้ยแรงชิบหาย
กูว่าจริงไงอันนี้พูดจริง
เหี้ยเอาเลือดมาให้กูแดก
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวมึงรอดูเลย
เจียเลยกะจะแบบ กำลังนั่งดูเลยเฮียว่าแบบเอ้ยกูเป็น
ได้
medic main นี่ฮะกูจะแต่งตัวไงดีวะเฮียซื้ออาวุธทองเลยวะเฮียกูอ่านดูเฮียแม่ง100 ยูโรไม่เอาละ
เย็ดเข้ไอ้เหี้ย
กูมานั่งดูของให้ medic ก่อนแล้วกันเนี่ย
อ๋อล็อกโอเคกูเข้าใจแล้ว
ดูของให้ medic ก่อนเผื่อได้ใช้
หืม
กูเข้าใจแล้วทำไมมันมีหอกคาริต้า เพราะว่าเพื่อให้ไซรัสได้กอล์ฟมันตีคาริต้าได้แล้วก็ใช้อันตีมันได้
อ๋อ มันยังไม่เลือกใครเลยเนี่ยบอม
ใช่ยังไม่เลือกใครเลย
เฮ้ยเฮ้ยโกบนไม่ใช่ วาโก้บูม
ว่ากูบู
งงดีสัตว์มันคืออะไร
เหี้ยของที่กูชอบใส่เมื่อก่อนนี่ราคาโคตรถูกเลยนะตอนนี้
โง่ ดอก
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยส่วนแบ่งส่วนแบ่ง
กลายเป็นโง่เฉย
อืม เอ้ย
มึงรู้ได้ไงว่ากูขำอะมึงรู้ได้ไงว่ากูขำอะไร
รู้นะ แต่เงียบตั้งนานอยู่ก็หัวเราะ ไม่รู้ว่า
กูกลัวจะขำแอลก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซรีวาป้อมอยู่
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงหรอกไอวิน
อะไรวะที่ผิดคนพูดอะอะไรนะเฮ้ยไอวิน
ไอวิน ไอวิน
นาไอวิน
นะ
หน้าไอวิน
ไอวิน กูชนะแน่ ล็อกไหวนะโอ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้ว
จริง เฮ้ยไม่จริง
เอา เอาเอามาตายเหรอ
ตายที
เอาไม่ได้ยิงไหนแล้วนะ
เอ๊ะอย่างนี้เหรอวะ
แม่งระเบิดกูเกือบตายเหี้ยคาริต้าเหี้ยแรงชิบหาย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอ แต่มันไม่อยู่ให้ได้เลย
ยังไม่มี ยังไม่มีอันติยังไม่มี
อืมแล้วเกือบกลับมาเลยเนี่ย
เฮีย
มากูโดนใส่
เซริแม่งยืนโคตรเซฟ ตัวมันเหี้ย แม่งโดนหินที่เดียวแม่งก็หนีได้ได้ไอ้เหี้ย
โดดไป
มังกรโดน ไปเลย
โดนลีโอน่าแม่งตันฟ้าผ่าไม่ทัน หืม ลิฟต์ชนโคตรคุ้ม
เฮ้ย
แต่รัดอย่านะ
ใส่แล้วใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
มึงก๊อปของดาเลียนแล้วก็แฟดแล้วก็เปล่า
เออแล้วเก็บเปล่า
มึงว่ากูกดดาเลียนได้สวยปะมึงดูดาเลียนดิ
ดี ของมีสักชิ้นนี่06ไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นชิ้นเดียวพอ ไม่พร้อมมึงกดไปไม่ได้หรอกเว้ยได้เรียนเขาบอกชิ้นเดียวอ่ะก็ค้างมึงได้แล้ว
ถ้าเลือดน้อยอะถ้ามันเจอคนเลือดน้อย
โอ้กูกำลังตีบาร์ไปมีความสุขไอ้เหี้ย ไปทดสอบตู้ ATM สิ
ไปไหนวะเฮ้ยมันตีโค้งล่างมันตีลงล่างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเด็กมันรู้ไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่นี้ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไปไหนอยู่นี้โอ้โห เอาอะไรไปรอดวะไอ้เหี้ย ไอ้นี่คอลเลคเตอร์
อ๋อแรงจัด คำเดียวรู้เรื่องแม่งหนีไปอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ไม่บอกเดี๋ยวปักหอกไว้กับใคร
กับใครอะฟังมึงอะ
ไม่รู้ปักไว้กับใครมันไม่ได้บอก
หรือมันขายวะ
อืม เว้ยตู้ ATM
เฮ้ยแซ่บ
รู้เหรอ
เยอะ
เฮ้ยมึงดูดิมึงดู
ที่มันกดโกดวิ่งเลยเหรอ
เออได้ได้ เออมันไปเรียกเพื่อนมา
เหี้ยไอ้เหี้ย รักมันชิวจนมันเอาอันตีเคลียร์คีปเลยวะ ไอ้เหี้ยมึงก็ชิวเกินแต่ฮะอันตีมึงเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เหี้ยแต่คูลดาวน์เร็วมาก
โคตรเร็ว ตอนนั้นได้ขโมยติมีคาริตาเรื่องป่าแตก เอาแบบนี้ไม่ทัน
อ๋อไอ้บอล
ถ้ากูเล่นออกถ้ากูออกเวทล้วนอ่ะ มึงเห็นกูตายตอนนั้นแล้ว
มึงจะแกล้งมันไปไหนไปถึงไหนวะเหี้ยโปรเซนฮาร์ดเลยวะ
มึงก็ดูแต่ละตัวดิตีเร็วทุกตัวเลยสัส กูเอาให้ดาริลำบาก ไปโก้อยู่กับกูนะ แต่กำลังขึ้นไป
โอเค
นั่นหนีกูโอเคหนีหมด ไม่สวยนะ
เดมาเซีย เออหมด ไปตีป้อมไป
แต่แล้วไปตีบ้านแล้ว
เออดีแล้วไอ้เหี้ยเพราะพวกกูตีป้อมอยู่ไอ้ยตีบ้านอยู่ไม่ใช่ตีป้อมไอ้เหี้ยตีมังกรเหี้ยลิ้นกูพันสมองกูพัน
กูตายเหี้ย ตีมังกร
เออไปแล้ว
นั่นไงกัน นั่นไงกัน
โดนลักล้านมังกร ไม่นะไซรัส อย่าตายนะ
จังหวะนี้จะดึงนึกว่าจะดึงสวน
โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออไงก็ตายดีเออนิดหน่อย เมื่อกี้เหมือนกูเห็นแล้วดาเลียสมันแค้นกูไอ้เหี้ยมันวิ่งมาตีกูคนเดียว
ไปเมื่อกี้เหี้ยจ้า เหี้ยจัดแบบเหี้ยจิน
จริง
โอ้ยดีที่มันไม่เห็นกู
เอาหัวเอาจริงเหรอที่นี่ไปไหนอะกูหวัดเลย
เอาจริงเปล่าจริงเปล่า หมด
ฟักบร
ก็ยังเหี้ยเหี้ย
จริงแป๊บเลย what the fuck bro
ไอตัวละเหลือดาริอุสไอ้เหี้ย What the fuck bro
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาบ่เอาบ่ไอ้เอาบ่เอาบ่
เอา เอาเป็นกูอะโดน
สีทอง <laughs> คุณพร้อมครับคุณคิดเหมือนผมไหมว่าเรนโบว์ toxic มากเลยอะ
จริงครับพี่
<laughs>